วันนี้แสดงพระธรรมเทศนาสองธรรมาสก็ จบลงเป็นที่เรียบร้อยต่อจากนี้ก็คือเป็นพิธีถวายเครื่องพยทาน เครื่อง กันเทศก็เสร็จพิธีเดี๋ยวต่อจากนี้ก็จะไปเชิญชมพิธี สู่ขวัญเฮาปลึง ข้าวตอนต่อไปท่านผู้ชมครับ
เทศนาประโยชน์ โพโตเทวสนาก็ระเมตตาจงรักเมื่อปุยปวดจุย อายุไอเมียนอายุเวงแห่งเจริญวันนะไอเมียนสมบูรณ์อาสามสกะไอเมียนสุขภาพร่างกายแข็งแรงพละ ไอเมียนพละกำลังแห่งสู้นอ
เดี๋ยวต่อจากนี้พิธ
ก็บนต่อ
ีสู่ขวัญเฮาปลึงจังใดก็จะ
การชี้แจงแสดงเปิดอาตมาเพียรปีรุ่นปีทำ
ติดตามชมนะท่านผู้ชมตอนนี้พี่น้องบางส่วนก็เดินทางมา
ก็ทรงจบตุ้มแต่ตรีปีแน่ เอ
นำข้าว
วังเมียนโดยประการทั้งบาย
มาเพื่อที่จะประกอบพิธีเฮาปลึงจังใด
ในเอ
ในช่วงต่อไปครับ
อาดู
สวัสดีปีใหม่ครับ ไม่เจอกันนานเลยเนาะ ไม่ชมในอาคารหลังนี้ก็คือที่จะ ประกอบพิธีฮาวปลึงจังใด สู่กันเองพี่น้องก็จะนำข้าว <coughs> เปลือกเนาะเราก็จะนำ ในนี้ก็มี ประกอบไปด้วยธูปเทียนดอกไม้มีข้าว มีด้ายผูกแขนมีเทียนแล้วก็ น้ำอบน้ำหอมนะครับเพื่อที่จะมา สู่ขวัญครับเปลืองจังใดแม่พระแม่โพสพนั่นเองนะผู้ชม <coughs> เป็นพิธีธรรมเนียมปฏิบัติ ตั้งแต่บรรพบุรุษสืบทอดกันมาก็คือหลังจากที่ทำไร่ทำนาเก็บเกี่ยวนำข้าวขึ้นเล้าขึ้นยุ้งเสร็จสรรพ ก็จะมีการจัดบุญมหาชาติหรือบุญพระเวทนั่นเอง ประชาชนพี่น้องก็จะนำข้าวเปลือก มาถวายวัดคือมา ทำบุญในบุญพระเวทบุญเทศมหาชาตินั่นเองต่อจากนั้นก็จะมีการแสดงพระธรรมเทศนาในวันนั้นแล้วก็ตามด้วยพิธีหับเลืองจองใดนะครับพี่น้องก็จะนำข้าว เปลือก <coughs> แล้วก็ คือพิธีดั้งเดิมในขั้นตอนตอนช่วงค่ำหลังจากที่ฟังพระแสดงพระธรรมเทศนาเสร็จจบลง พี่น้องก็จะนำข้าวเปลือกมาทำพิธีเฮาปลึงจองใดต่อไปนะครับนี่คือขั้นตอนการปฏิบัติสืบทอดมากันยาวนานนะครับ กองในถุงก็ถุงปุ๋ยคือเป็นเป็นข้าว เปลือกนั่นเองนำมากองส่วนที่เห็นอยู่เบื้องหน้าก็คือดอกไม้ธูปเทียน อ่าก็คือน้ำอบน้ำหอม อ่าข้าวแล้วก็มีด้ายผูกแขนนั่นเองนำมาเพื่อที่จะ ให้อาจารย์เจ้าพิธีทำการสู่ขวัญเฮาปลึงจองใดในช่วง ภาคกลางคืนและภาคภาคต่อจากนี้ไปนั่นคือบรรยากาศ ตอนนี้ก็จะประมาณนี้ท่านผู้ชมใกล้เวลาที่จะประกอบพิธีเดี๋ยวตอนนั้นก็จะมีเทียนตอนที่จุดน่ะสวยงามทีเดียวท่านผู้ชมพี่น้องก็จะมา นั่งรอ ความพร้อมนะในชุมชนของบ้านเรา เดี๋ยวสักครู่หนึ่งให้ ทางฝ่ายเจ้าพิธีพักเบรกพักผ่อนก่อนแล้วก็ค่อยนำพิธี ในขั้นตอนต่อไป พี่น้องก็จะมานั่งนะครับ อรอเวลานั่นเองบรรยากาศหลายๆคนนะครับ พี่น้องก็จะมานั่งรอ ความพร้อมท่านผู้ชม นี่มาแล้ว มันก็จะมีดอกไม้มีน้ำอบน้ำหอม น้ำมนต์ด้วยมีน้ำมนต์นะครับพระประพรหม นี่แหละพิธีขั้นตอนแบบนี้ โดยมากแถวภาคอีสานบ้านเราก็จะประกอบกันมี ให้เห็นกันอยู่ประมาณเดือนช่วงเดือนสามนะท่านผู้ชมครับ อ่าก็คือเป็นช่วงฤดูกาล ทุกชุมชนทุกหมู่ก็จะประกอบพิธีนี่คือบรรยากาศตอนนี้คงใกล้เวลาแล้วล่ะที่จะ ประกอบพิธีนะครับท่านผู้ชม ที่ก็จะนำมา เป็นพิธีกรรมที่ อนุรักษ์ไว้สืบทอดกันชั่วลูกชั่วหลานดั้งเดิมมันเป็นกองข้าวเปลือกปกติข้าวเปลือกเหล่านี้ก็จะทำเป็นแต่ตอนนี้บรรจุถุงปุ๋ยอยู่ นี่ส่วนทางก็นำมา เป็นภาพบรรยากาศตอนช่วงเย็นๆนะครับ สวยงามพี่น้อง อืมพี่น้องก็จะมา ประกอบพิธีร่วมกันนะครับ นี่คือบรรยากาศ นะครับ นี่คือพิธีกรรมของเรา อีกสักครู่หนึ่งก็คงจะ ได้เห็นพิธีกรรมท่านผู้ชม พี่น้องมากันเยอะ
ពីទៅ បីឆ្នាំពី
เนี่ยพี่น้องประชาชนก็
តាមបានហើយ ធ្វើរូបទៅទៅយករបស់គេទៅ
นี่พี่สาวนำมาแล้วข้าวเครื่องบูเครื่องไหว้เนาะ
មាន ស្ដីមាន គីឡូ តែថាទៅយកទៅយកតាមគេទៅ ក្លងពី
ตอนนี้กำลังรอความพร้อมอยู่ท่านผู้ชม นี่พิธีแต่ละขั้นละตอนเมื่อช่วงเช้าก็ เดี๋ยวช่วงเช้าพรุ่งนี้ก็จะทำบุญใส่บาตรอีกครั้งหนึ่งก็คือพี่น้องประชาชนก็จะนำอาหารหวานข้าวกับข้าวกับปลาก็มาบาตรก็คือเป็นเสร็จพิธีนะครับผมนี่แหละคือ วิธี ประเพณีปฏิบัติของชุมชนคนบ้านเรานะครับก็จะ ประมาณนี้เราจะมีพิธีกรรมแต่ละขั้นแต่ละตอนกันถ้าได้เห็นกันนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อย ภาคกลางก็จะทำพิธีแตกต่างกันไป ส่วนภาคอีสานบ้านเราก็จะอีกรูปแบบหนึ่งก็โดยมากก็จะเน้นในหลักการทำความดีการทำบุญนะครับก็คือเราก็ได้ บริโภคอาหาร ข้าวคือแม่โพสพนั่นเองต่อจากนั้นก็ ขั้นเจ้าพิธีก็จะนำ เหมือนเขาเข้ามาด้วยแล้วก็เฮาปลึงจองใดผูกแขนให้ ให้กับแม่โพสพของเรานั่นเองนะครับเพื่อเป็นสิริมงคล บรรดาญาติพี่น้องที่มาร่วมบุญกุศล ได้ฟังเทศเรื่องราวของพระเวสสันดรชาดกเมื่อตอนกลางวันจบก็ช่วงเย็นก็จะทำพิธี นี้สืบเนื่องต่อกันไปท่านผู้ชมครับ นี่คือบรรยากาศล่าสุดตอนนี้ ระหว่างรอความพร้อมนะครับ อืม เป็นประมาณนี้ เรียกบุญพระเวทหรือเพชรมหาชาตินั่นเองนะครับ อาจารย์เจ้าพิธีกำลังจะมาแล้ว ตอนนี้ยังไม่พร้อมนะครับรอ รอทีมท่านอาจารย์เจ้าพิธีด้วยแล้วก็พี่น้องก็กำลังเดินทางมาเรื่อยๆยังไม่ครบนะครับ ก็เลยต้องรอความพร้อมอีกทีหนึ่งทุกคนจะรู้เวลาประมาณนี้แหละพี่น้องก็จะร่วมกันนำข้าวนำ น้ำมนต์นำ ได้ผูกข้อมือแล้วก็ดอกไม้ธูปเทียนนะครับอาจารย์พ่อใหญ่เก่งก็เดินทางมาแล้วอันนี้ท่านผู้คร่ำวอดผู้ที่ชำนาญในด้านเจ้าพิธีดั้งเดิม ประจำหมู่บ้านนะครับก็คือ ท่านเป็นผู้กล่าวนำแล้วก็ เรียกสู่ขวัญนั่นเองนะครับ แกไม่ชม ท่านผู้ชมเอ่อขอภาพบรรยากาศไว้เพียงที่ก่อนเด้อ เดี๋ยวช่วงระหว่างรอต่อจากนี้ไปว่าจะได้เป็นพิธีของเจ้าพิธีกำลังรอเวลาความพร้อมขอฝากเก็บภาพบรรยากาศไว้แค่นี้ก่อนนะครับ <coughs> ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ